ก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกันค่ะ
เป็นยังไงฮะ
อยาก up CC ค่ะ
เป็นรถมอเตอร์ไซค์เหรอครับ มา up CC กันในรายการเนี่ย
หมาแล้วกินข้าว
หมาไม่หิว
หมาไม่
ครับเดี๋ยวก่อนเล่นมุกอะไรเนี่ย ครับยินดีต้อนรับสู่รายการ OseikaiCosplay EP 15 แล้ววันนี้เราอยู่งาน CosCom วันที่ 3 แล้วโอเคผมเปเป้เพนกวินเฟสบินครับ
เอา จะบอกเอาเป็นบินแล้วกู
เอาจะบินเป็นเพื่อนพี่เปล่า
ไม่เป็นไร
ออมเนี่ยจะพูดกับแฟนคลับหน่อยไหม
ก็จะบอกว่าก็ไหนๆก็มาปีใหม่แล้วเนอะรายการเราก็ 15 แล้วใช่ปะ ก็อยากให้น้องๆที่ติดตามรายการเรามานะคะ ก็รายการเราก็จะมีอะไรที่พัฒนามากขึ้นให้น้องๆดูนะคะ แล้วก็ขอให้น้องๆติดตามรายการเราต่อไปเนาะแล้วพี่เป้อะคะ
พี่อะครับพี่มีจะบอกอย่างเดียวเลยครับ ยังไม่ได้เข้างานนะครับ รู้สึก ถอดการงานแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนโอเค วันนี้เราจะมีคำถามเกี่ยวกับปีใหม่นะครับผมแล้วก็คำถามเกี่ยวกับช่วงคริสต์มาสด้วยโอเคครับสำหรับวันนี้เรามีคำถามเหมือนเดิมสำหรับใครที่ดูรายการครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมจะบอกว่าเทปนี้เป็นเทปสุดท้ายของปี 2014 แล้วแล้วก็เราจะมีคำถามเกี่ยวกับ ซานต้าซานตี้แล้วก็เป็นคำถามเกี่ยวกับปีใหม่ด้วยมาถามกับคนในงานนะครับที่เป็น layer คอสเพลย์
แต่ก่อนจะเดี๋ยวถามหนูถามพี่ก่อนหมาแล้วกินข้าว
หมาไม่หิว
หมา
ไม่แดกเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์กับพิธีกรก่อนนะครับ อยากจะให้แนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรแล้วคอสเป็นใครครับวันนี้
ชื่ออายค่ะ name cos อายุมิคอสเป็นมิไล
คอสเป็นมิไลนะครับมีดาบด้วยแหมมิไลของแท้ต้องมีดาบนะ
อ๋อชื่อลูกไหนคะคอสเป็นชินโดไอค่ะ
มีคำถามเกี่ยวกับปีใหม่อยากจะมาถามว่าปีหน้าเนี่ยเราอยากได้อะไรใหม่ ๆ บ้างไหมรถใหม่คอมใหม่แฟนใหม่อะไรเงี้ย
อยากได้เกรดดีๆ
ไม่ตกข้อสอบ NT ปีนี้
น้องครับเรื่องสอบ NT เนี่ยฮะมันใช่เรื่องออกรายการไหมครับ มันเครียดระบายให้ฟังหน่อย
ก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็ต้องเรียนถึง4 โมงอะค่ะเพราะว่าเขาจะต้องติวสอบ
4 โมง
น่าจะ4 ถึง 5 โมง
นี่มันโรงเรียนหรือคุกครับถ้าสมมติว่าเราอยู่บ้านสมมติว่าบ้านเรามีปล่องไฟ แล้วมีซานต้าอย่างหล่อเลยอย่างบึกเลยซิกแพคนี่ขึ้นเลยหล่นลงมา ตูมแล้วหาทางกลับไม่ได้ทำไงครับจับเลี้ยงไว้เลย
เอาของที่บ้านเลยก็แบบขอของขวัญเยอะๆเลย
อ๋อน่าจะโยนเขาลงหน้าต่างอะหนูไม่ชอบแบบมีซิกแพคหนูชอบแบบเรียบๆอะไร
งั้นสมเอาใหม่เอาใหม่อย่างเคะอย่างเคะเลยหล่นลงมาตุ้มทำไง
จับแม่งแต่งหญิงค่ะ
ท่านผู้ชมครับมีคนบอกว่าผมเคะตอนนี้ผมเริ่มไม่อยากเคะแล้วฮะมันรู้สึกอันตรายกับชีวิตและทรัพย์สินมากเลยครับ
จับแต่ง
จับเลย อ๋อจับแต่งชุดได้ยินว่าจับแดกหูไม่ค่อยดีปีใหม่ฮะอยากจะได้อะไรใหม่ครับ
คอมใหม่
คอมใหม่โอเค
ได้
แฟนใหม่ไม่ใช่
กีตาร์คีย์บอร์ดเอจริงค่ะ
อยากได้คีย์บอร์ดเหมือนกันครับ
ชื่อมิวค่ะปั๊บค่ะ
ชื่อบีมค่ะ
ปีใหม่เนี้ยมีอะไรอยากจะได้ใหม่ๆบ้างไหม
แน่นอนค่ะชุดคอส
อยากได้ชุดคอสคนคอสเพลย์ก็ได้อยากได้ชุดคอส
อยากได้ขนมใหม่ๆ
อยากได้ขนมใหม่ๆหล่นลงมาตุ้มกลับหาทางกลับบ้านไม่ได้ทำไงครับ
ถ้าไม่ใช่ฝรั่งก็ไม่แนะนำหรอกนะ
แล้วถ้าเป็นฝรั่งจะทำไงฮะ
โอ้ยอยู่บ้านเดียวกันไหม
อยู่บ้านกันไหม นี่ชวนอยู่บ้านเลย
กินขนมไหม
กินขนม
จับใส่ถุง
จับใส่ถุงแล้วทำอะไรครับ
โยนลงน้ำ
โยนลงน้ำท่านผู้ชมครับน้องเขาโหดมากนะเขาจับใส่ถุงก่อนเลยนะเราอยากจะทำอะไรข้ามปีครับปีนี้
นอนแน่นอนค่ะ
ขออีกทีครับชัดๆแบบเต็มปากเต็มคำฮะนอนแน่นอนโอเค
เล่นฮอนข้ามปี
เล่นฮอนข้ามปีเดี๋ยว add ที่มาแล้วกันเดี๋ยวเล่นด้วยโอเคครับเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในอะไรไหมในปีหน้าอย่างเช่น สมมติว่าปีนี้เราขี้เกียจปีหน้าอยากจะขยันขึ้นหรืออะไรเงี้ย
อยากสูงขึ้น
อยากสูงขึ้น วัดความสูงแบบ ปิ๊บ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 คือเอาจริงๆตามมาตรฐานผู้หญิงตอนนี้ก็ถือว่าสูงแล้วนะ
อ๋อส้นสูงค่ะ
อ๋อไม่เห็นครับขอโทษครับผิดไปแล้วครับ
อยากมั่นใจมากขึ้น
มั่นใจมากขึ้นไหนลองทำท่ามั่นใจหน่อย โอเค
คอสเป็นลินค่ะ ชื่อจังค่ะ คอสเป็นแซนตี้ค่ะ ชื่อมุกค่ะ
ปีใหม่อยากจะทำอะไรข้ามปีครับ
แชทกับเพื่อนค่ะ
แชทกับเพื่อนข้ามปีเลย เยี่ยมมาก
กินขนม
ขนม เดี๋ยวฟันผุนะกินไม่แบ่งอ่ะเฮ้ย กินอะไรดีครับ
ทุกอย่างเลยอะ
ทุกอย่างเลยโอเคทีนี้ถ้าอยู่บ้านแล้วบ้านมีปล่องไฟ แล้วอยู่ๆมีซานต้าหล่นลงมาหล่อมากซิกแพคนี่ขึ้นเลยหน้านี่คมหล่นลงมาตุ้มหาทางกลับบ้านไม่ได้ทำไงครับ
ลากเขางงค่ะ
ตอบเร็วมากสุดๆไปเลยทำอะไรครับ เอาไปกินน้องครับมันเป็นคนนะไม่ใช่ขนมครับจะกินยังไงดีครับแพ้เอาเหรอ
ค่อยๆหั่นไป
ค่อยๆหั่นเป็นชิ้นๆไม่ใช่ซาซิมิเดี๋ยวก่อนเอาละครับทีนี้อยากจะถามอีกสักข้อหนึ่งว่าปีใหม่เนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงบ้างไหมครับ
อยากสูงขึ้นค่ะ
เอาสักกี่เซนดี
20
20ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคครับกินนมเยอะๆนะลูก
อยากตั้งใจเรียนให้ดีกว่านี้แล้วก็อยากสูงขึ้นเหมือนกัน
คนที่แล้วก็พูดแบบนี้ปีที่แล้วก็พูดแบบนี้ อยากจะตั้งใจเรียนนี่ยังไงบ้างครับทำยังไงบ้างการตั้งใจเรียนเนี่ยอยากรู้มากเลย
ทำไม่ได้
ใช่ครับตามนั้นเลยฮะ
ชื่อแคทค่ะ ยูค่ะ แนนค่ะ เจเซ่ค่ะ
เก็บไว้
เก็บไว้เลยกด E แล้วลากเข้า inventory เลย
อะไรประมาณนั้น
โอเคเยี่ยมมากครับบางคนบอกลากเข้าห้องนี้ก็โหดไป
แบบมาเหนื่อยๆหรือเปล่านอนกับหนูไหม
อ๋อนอนพักนอนพักอะไรอย่างงี้อ๋อพักผ่อน
ส่งไปให้เพื่อนที่เป็นผู้ชาย
คิดว่าปล้นของแล้วก็เอากลับไปส่งกลับไปไกล
ก็คือปล้นถุงเขาแล้วก็โยนกลับไปเลยแม่งโหดมากเลยอ่ะอยากจะทำอะไรข้ามปีครับปีนี้ไม่เอานอนนะตอบนอนทุกคนเลย
ตอบนอนแล้วเนี่ย
นอนนอนนอนก็
คงอ่านหนังสือ
นอนต้องตอบด้วยว่านอนท่าไหนแล้วทำอะไรตอนนอน
อ่านหนังสืออะใกล้สอบ
อ่านหนังสือครับท่านผู้ชม
นอนข้ามปีแบบคนทั่วไปค่ะ
นอนท่าไหนครับ
สะพานโค้งนอน
สะพานโค้งข้ามปีเลยโอ้โห
เล่นเกม
เล่นเกม
เขาดาวหน้าคอม
ทำไมชีวิตแต่ละคนมันดูเอเน็ตอนาถจังเลยวะปีนี้เราทำอะไรไว้เยอะมากแต่ว่ามันต้องมีบางอย่างที่เราอยากจะแก้ไขบ้างสำหรับปีหน้าเราอยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นยังไงบ้างครับ
อยากจะหน้าเลี้ยวขึ้นค่ะ
หน้าเรียวขึ้นท่านผู้ชมแบบซูมครับซูมซูมอันนี้ยังเลียวไม่พออีกเหรอ
ก็อยากจะเรียบร้อยมากกว่านี้ค่ะ อยากผอม
อยากผอม แล้วตอนนี้ยังไม่ผอมอีกเหรอ
ลงพุงอ่ะ
ปีหน้าอยากได้อะไรใหม่
อยากได้มหาลัยค่ะ
แน่อยากได้มหาลัยไหนอ่ะอวยพรไว้เลย
เอาแบบว่าแบบสูงๆไว้ก็ธรรมศาสตร์ค่ะ
ธรรมศาสตร์โอเคน้องพี่เรียนธรรมศาสตร์สาธุ
ตัง
เฮ้ยผมเริ่มไม่อยากได้ชุดคอแล้วว่ะผมไม่อยากได้ตังค์เหมือนกันครับไปหาตังค์กันดีกว่า
คอเป็นตากล้องค่ะชื่อเตย
อยากจะได้อะไรใหม่ๆในชีวิตบ้างไหมครับ
โดวายสักเล่ม
อยากได้โดวายสักเล่มหนึ่งไปหาในงานก็ได้ครับปุ้มหาทางกลับไม่ได้ปุ๊บทำยังไงดีครับจับมัดเลย
จับขึงและดึงขน
ผมนี่คิดไปไกลคนเดียวเลยนะเนี่ยมีอะไรอยากจะฝากไว้ไหมครับสำหรับปีนี้แล้วปีหน้าที่เหมือนกับเป็นสิ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะครับ
ขอให้ตัวเองหายขี้เกียจสักที
เฮ้ยเรื่องนี้ผมก็อยากได้เหมือนกันว่ะ สร้างสรรค์สร้างสรรค์
ขอให้ตัวเองดูเป็นผู้หญิงขึ้นค่ะ
ไปดีกว่าครับ
เอาขึ้นห้องนอน
เอาขึ้นห้องนอนไปทำอะไรครับถูห้อง ประมาณนั้นครับ
เอาของขวัญก่อนแล้วก็ถีบออกนอกห้อง
โคตรโหดเลยอ่ะ เข้าห้องแล้วทำอะไรครับ
พาไปดูไว้
อ๋อพาไปดูไวน์ท่านผู้ชายครับมาอย่างแน่นหุ่นอย่างสวยเลยอย่างเอ็กซ์หล่นลงมาทำไงครับ
งงอ่ะดิ
งงก่อนงงก่อน
ก็ทำอะไรไม่ถูก
ทำอะไรไม่อยากจะทำอะไรข้ามปีครับปีนี้
นอน
เนาะ
อาจจะไปถ่ายรูป
ท่านผู้ชมครับอีกรอบนึงนะครับเมื่อกี้กูโคตรตื่นเต้นเลยจะทำอะไรครับปีนี้ นอน โอเคโอเค
โอ้ยเล่นเกมค่ะ
เล่นเกมข้ามปีอันนี้สร้างสรรค์ครับสนับสนุน
ข้ามปีค่ะ
กะว่าจะไปดูหนังปะการังเอ้ยไม่ได้นะครับ
จะไปดูหนังผูกปะการังเต้นโยคะปีหน้าเนี่ยมีอะไรที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมครับ
อยากเป็นตากล้องที่แบบถ่ายรูปเก่งๆเพื่อคนเนี้ยอะไร
แนะนำตัวหน่อยครับว่าชื่ออะไรแล้วคอสเป็นใครครับวันนี้
ผมชื่อเลนนะครับคอสเป็นโทกิสกิคุโรมิครับ
ครับ
ชื่อซึนวันนี้คอสเป็นสเลนทอยาร์ค่ะ
แล้วซึนไหมครับ ครับเดี๋ยวก่อนเล่นมุกอะไรเนี่ยถ้าเป็นสาวน้อยน่ารักล่ะ ตกลงมาตุ้มหาทางกลับบ้านไม่ได้ทำไง
พาไปกินขนมก่อนแล้วค่อย
พาไปกินขนมก่อนพากลับบ้านก็ไปเรียนมันน่ารักจังวะ
ก็อยากตั้งใจเรียนมากขึ้นครับเรื่องแฟนก็เก็บไปไว้
อ๋อก็คือทิ้งไปก่อนตั้งใจเรียนก่อน
ครับ
น้องเลนนี่แม่งตอบได้พระเอกมากเลยปีหน้าเนี่ยอยากได้อะไรใหม่บ้างไหม
อยากได้งานใหม่
ชุดคอสค่ะ
อยากได้ชุดคอสอยากได้เหมือนกันเลย
อยากได้รักแท้ใน 2D ใหม่
หรือว่าอยากได้รักแท้แต่พี่จัดให้ได้เลยครับ ผมว่าก่อนที่มันจะเกย์กว่านี้เราไปกันดีกว่าครับ
ครับผมชื่อเบนครับ
เบนอะไรนะครับ
นามปากกาก็แฟตลิฟ
อาจจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับ
ชื่อเนียค่ะ
นี่อะไรนะครับ
เนีย
ปีใหม่พี่เบนอยากจะทำอะไรข้ามปีฮะ
ก็อยากจะเมาข้ามปี
อ๋อเมาข้ามปีไม่เป็นไรพี่ทุกคนเขาก็เมากันอยู่แล้วหล่นลงมาแบบน่ารักขาวสวยปุ้มหาทางกลับบ้านไม่ได้ทำไงครับ
มึงถามต่อหน้าแฟนกูเลยนะ
โอ้ยไม่มีปัญหาพี่เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นครับ
ก็พี่อยากจะศึกษา anatomy ของ
Anatomy นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อคนไหนที่อยากจะสนใจ Anatomy ก็ติดต่อพี่เบนเฟสลิฟได้เลย
เก็บใส่ลัง
อีควิปด้วยป่ะครับ
ต้องเก็บใส่ลังแล้วก็ถอดเสื้อผ้าออกแล้วก็นอนกกเขา
ท่านผู้ชมครับควรจะใช้จักรยานในการรับชมนะฮะ
กินลูกอมข้ามปี
อมลูกอมข้ามปี คืออมข้ามปีไปเลย ก็คือคาอยู่ในปาก
แดกจนลิ้นเปื่อยเลยมึง
ซานต้าอย่างหล่อเลยซิกแพคนี่อย่างล่ำหน้านี่อย่างเป๊ะหล่นลงมาตุ้มหาทางกลับบ้านไม่ได้ทำไงครับ
พากลับไปอยู่ที่บ้าน
อ๋อเมื่อกี้ปากกันแล้ว พาไปอยู่ที่บ้าน ถือว่าเรารู้กัน
ติดปีกให้ซานต้าบินกลับไปเลย
บินกลับไปเลยไม่สนใจเหรอซานต้าโอ้โหมาถึงบ้านเลย
ขโมยของขวัญ
ต้องขโมยของขวัญก่อนด้วย ใจที่ทำมาจากอะไรโหดร้ายทารุณผู้ชมครับ อยากได้อะไรครับ
อะไรอย่างงี้
อยากได้แฟนใหม่เหรอ
อยากได้อยู่นะ
แต่ถ้าแฟนมาดูรายการนะครับ
โดนมันฆ่าตายทำไง
ฆ่าตายนี่ผมไม่รับผิดชอบเรื่องนี้นะพี่
คนนี้เป็นคนสัมภาษณ์
เอาชิบหายแล้วกูไม่เกี่ยวครับ ครับผมพูดว่าครับไว้ก่อนเลย อยากได้อะไรใหม่ครับ
อยากได้โน้ตบุ๊กใหม่
อยากได้โน้ตบุ๊กใหม่โอเค ปีหน้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ยังไงบ้างไหมครับ อยากสร้างฮาเลมหนุ่มน้อย
ก็ดี
ก็ดีเหมือนกันที่กะจะไม่ตายเลย อยู่อีกสัก 2,000 ปี
ก็ดีเหมือน
ก็ดีเหมือนกันถ้าสมมติอยู่ที่บ้านนะที่บ้านห้องครับ แล้วมีสาวน่ารักครับ ใส่ชุดแทนตี้หล่นลงมาทำไงครับ
จับยกขึ้นมา
ครับยกขึ้นมา
เจ็บไหมตกลงมาน่ะเจ็บมาทำไม
ก็ขออวยคมแล้วกันนะครับผมอวยพรไม่แก้ด้วย
แก้ด้วย
ไม่แก้ด้วย
ผมอยากอวยก็อวย
เร็วมากเลย
อยากอวยอวยเลย
ครับไปดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ layer อีก 3 ท่านนะครับผม เดี๋ยวก่อนคนนึงไม่ใช่เยอร์เอ้ยไม่ใช่ layer ครับผมอีก layer อีก2ท่านนะครับผม
ตามค่ะ อิ่มค่ะ
เป็นปิกาจู
ปิกาจูแต่ปกติเป็นตากล้องนะ
ชื่อออนค่ะ
ชื่อออนค่ะ เจอทุก EP เลย สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อออนค่ะ
เราเจอกันครั้งแรกนะครับเนี่ยผมอยากรู้ว่ากินเจเนี่ยกินตับได้ไหมครับ
ไม่น่าได้นะ
ไม่น่าได้แล้วถ้าเป็นตับตับแล้ว2ชิ้นเลย ไม่น่าได้ใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับแนะนำตัวอีกรอบดีกว่าว่าคอสเป็นใครครับวันนี้
วันนี้ก็ขอเป็นโกค่ะ
ครับผมอยากจะทำอะไรข้ามปีครับ
นอน
พูดไม่ถูกเลยพูดเจทุกอันไม่งนอนหมดทุกอันเลยโอเคไม่เป็นไรนอนก็นอนนะ
ต่อกันดั้มข้ามปีค่ะ
ต่อกันดั้มข้ามปีโอเคเดี๋ยวไว้เอามาอวดกันบ้าง
ติ่ง ติ่งข้ามปี
ติ่งใคร
ติ่งโทเกีย
ข้ามปีเลย
ใช่
ปีใหม่อยากได้อะไรใหม่
อยากได้ชั้นหนังสือใหม่
อยากได้ชั้นหนังสือใหม่
อยากได้ PG Unicorn
อันนี้นี่แม่งสายกันพาของแท้เลยว่ะ
อยากได้สติกเกอร์ใหม่
สมมติว่าอยู่บ้านมีซานต้าหล่นลงมาหล่อมากโหซิกแพคนี่ขึ้นเลยหล่นลงมาปึ๊บเขากลับบ้านไม่ถูกด้วยจะทำไงครับ
เก็บไว้
เก็บไว้เลยลากเข้าห้องเลยไหม
ดี
ดี
ก็ถ้าตกลงมาจริงก็คงเลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้ใครหล่อๆนะครับผมเดี๋ยวผมให้ที่อยู่บ้านออมนะครับแต่งตัวซานต้าแล้วก็โดดลงปล่องไฟนะครับไม่ขาหักก็ตูดหักอะครับ
เขาดาวข้ามปีแล้วกันเขาดาวไปเลยใช่ไหมข้ามปีไปเลยแล้วคุณพี่อะคะ
นอน
เหมือนจำศีลเลยเนาะนอนข้ามปี
มีงี้ด้วยเขาดาวข้ามปีแล้วกัน
อ๋อโอเคอันนี้ก็
เป็นคอเทเขาดาว
อ๋ออันนี้ก็นอนข้ามปีเขาเพลงเขาดับไปหมด อยู่ดีๆแม่งมีแซนตี้ตกลงมาจะทำยังไง
เราก็ต้องทำความรู้จักกันก่อน
ไม่เอาเขาไปส่งเหรอ
ไม่ได้เราต้องรู้ที่มาที่ไปเขาก่อนว่าเขามายังไงไปยังไง
กินข้าวก่อนแล้วค่อยไปอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงอะทำความรู้จักกันก่อนนะก็ถามว่าเป็นมายังไงนะไปปล้นใครมาแล้วมาตกปล่องไฟบ้านเราทำไมอะไรอย่างงี้ผมว่าผมคงให้เขาอยู่ปาร์ตี้ที่บ้านผมอะ
อ๋อ
อยากได้เงิน
เงินนี่คือแบบจะซื้อชุดคอร์สด้วยคอร์สนู่นคอร์สนี่
ซื้อเลยแบบว่าอยากได้การ์ตูนวายเป็นกองเลยอย่างเงี้ยอยากได้มาก
ก่อนด้วยนะไม่ฟัง ได้แหละตกลงมาแล้วจะทำยังไงกับเขา
ก็เก็บเอาไว้ค่ะ
โอ้ยมีกอนน่ารักจังเลยก็ไม่มีอะไรมากก็เก็บเอาไว้ก็แบบเอาไว้ดูเล่นหรือไม่ก็เป็นคนใช้อะไรประมาณนี้
เอาไปนอนกอดทุกคืนอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
เอาเป็นคนใช้ประจำบ้าน
อ้าวโหแล้วเอ้ยเขาแบบกล้ามใหญ่ๆเนี่ยแบบสบายสบาย
คงนั่งดูการ์ตูนข้ามปี
หน้าทีวีเหมือนกันค่ะ
ปุ้มหาทางกลับบ้านไม่ได้ทำไงครับ
จับทำหัวค่ะ
ครับเร็วมากครับปั๊บปั๊บเกรงใจผู้ชายแถวนี้บ้างได้ไหมฮะ
ปีหน้าก็อยากสอบให้ติดมหาลัยค่ะ
โอ้ยอยากเข้าที่ไหนอวยพรไว้ก่อนเลย
ลาดกระบังค่ะ
ลาดกระบังโอเคสาธุปีใหม่อยากได้อะไรใหม่ครับ อะไรเดีย
ไม่รู้อ่ะมันไม่มี
ไม่อยากได้อะไรเลยเหรอ
ชื่อฮานาค่ะ วันนี้คอสโลกิค่ะ จากคามิกามิโนอาโซบิค่ะ
ค่ะ ชื่อยูนะนะคะ คอสเป็นมาจโกะจากโซน Zero Zero ค่ะ
ชื่ออายุมุค่ะ คอสเป็นทาเครุจากคามิกามิโนอาโซบิ
ทำพ็อปกันนานไหม
จริงก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ก็แก้มาเรื่อยๆก็เดือนหนึ่ง
ถ้าชุดนี้ก็อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
ก็คืออลังการมากปีใหม่ครับ มีอะไรที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมในปีหน้า
คอสให้ดีขึ้นยิ่งกว่านี้
เอาดีกว่านี้อีก
เป๊ะกว่านี้
เอาเป๊ะกว่านี้ด้วย
ขั้นแรกก็เปลี่ยนแปลงก่อน
เปลี่ยนแปลงนี้ต้องเปลี่ยนยาสีฟันด้วยหรือเปล่า
นั่นแหละ
น้ำหนักค่ะ
น้ำหนักเปลี่ยนให้มันเยอะขึ้นหรือน้อยลงฮะ
น้อยลง
ต่อไป
น้อยลง
ลมแล้วล่ะ
อยากได้เพื่อนใหม่เยอะๆค่ะ
เขาอยากได้เพื่อนใหม่แล้วว่ะ
ไม่หมายถึงว่าเราอยากจะรู้จักกับคนเยอะขึ้น
อยากจะพัฒนาฝีมือมากกว่านี้
ก็อยากลองไปคอร์สต่างประเทศบ้าง
ยังไม่ได้ไปเลยจะไปตั้งแต่ปีนี้แล้วเนี่ย
มีซานต้าหล่นลงมาอย่างหล่อเลยขุนนี่อย่างแน่นซิกแพคขึ้นเลยหล่นลงมาดังปุ้มทำไงครับ
สวัสดีค่ะ อยู่นี่เธอค่ะ
หาหมอไหม
หาหมอไหมตัวก้นกบเป็นอะไรหรือเปล่าหล่นลงมาแรง
เรียนจบปริญญาโทเลย
โอ้โหนี่เป็นคนมีอนาคตนะครับนี่ส่งจะเรียนจบเลยจะทำอะไรข้ามปีฮะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกทำพ็อปข้ามปีแล้วคะ
นี่จริงจังมากเลยนะฮะ
ชื่อใบตองเขาเป็นเตโตคารอยค่ะ
ชื่อเอมี่เขาเป็นระยะคารุตะ
ต้องเมียนี่นะเมียไม่ใช่นะครับผมน่ารักจริง
จะได้ครับผม
สมมุติว่าเราอยู่บ้านนะฮะอยู่ๆครับมีซานต้าหล่นลงมาซิกแพคนี่อย่างแน่นรอหน้านี่คมเข้มลงมาตุ้มหาทางกลับบ้านไม่ได้ทำไงครับ
เปิดประตูให้กลับ
เปิดประตูให้กลับเลยไม่สนใจหน่อยเหรอ
เรียกตำรวจมารับไปเลย
เทปนี้แม่งโหดมากเป็นผู้หญิง หุ่นอย่างแน่นเลยหน้านี่น่ารักขาวทั้งตัวเนียนหล่นลงมาตุ้มทำไงครับ
เราคงเก็บเขาไม่ได้เขาความรู้แน่นเขาก็กลับของเขาเอง
เขาคงกลับของเขาเอง
ก็ไม่ปล่อยให้กลับเลยจับเอาไว้
ซานต้าหล่นลงมาหน้าอย่างหวานเลยหุ่นอย่างเคสหล่นลงมาตุ้มกลับบ้านไม่ได้ทำไงครับ
เลี้ยงไว้เลยค่ะ
เลี้ยงไว้เลี้ยงไหวเหรอ
เลี้ยงไหว
ก็ให้เขาอยู่บ้านต่อไปถ้าเขาไม่อยากกลับบ้านก็ปล่อยเขาไป
เกรงใจพ่อแม่ไล่ออกไปดีกว่าค่ะ
เกรงใจพ่อแม่ไล่ออกไปแล้วถ้าพ่อแม่ไม่อยู่ฮะ
ก็ให้อยู่ได้สิคะ
ข้ามปีไปแล้วเราอยากจะทิ้งนิสัยอะไรของเราไปบางอย่างหรือว่าอยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ไงบ้างครับ
ทิ้งนิสัยขี้เกียจนะคะ
ถามว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า
จริงอย่างน้อยก็แค่อาบน้ำคืนนี้ก็ได้
พอรู้ว่าพี่ไม่ได้อาบน้ำเช้าเย็นนี่ ผมเครียดเลยเนี่ยโอ้โห
เลิกดองโปรคอสเนื่องจากว่ายิ่งดองยิ่งแสบ
ครับเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับการดองโปรคอสจะทำให้ตังในกระเป๋านี่บินเป็นนกเลยนะฮะ
Cosplay ข้ามปีค่ะ
คอสเพลย์ข้ามปี
ก็เป็นผีข้ามปี
อะไรนะ
เราเป็นผีข้ามปี
นอนเป็นผีข้ามปี
ก็อยากจะตั้งใจเรียนมากขึ้นแล้วก็เก็บเงิน
คนที่แล้วก็พูดแบบเนี้ย
เก็บบุคลิกครูใหม่ค่ะ
ครูใหม่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับมีครับระบายได้เลยครับ
สอนสังคมไม่รู้เรื่องเลย
สอนสังคมไม่รู้เรื่องครับโอเคฮะ
ชื่อหมูครับโลกีครับ
สวัสดีครับผมโตจากรายการโตสแกนมือทีวีนะครับผม
มิกแก่
ให้แนะนำตัวอีกรอบครับโปรโมทช่องนิดนึง
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนึงครับนี่คือรายการโตสแกนมือทีวีนะตอนนี้เราก็อยู่กันในงาน CosCom นะครับ
อยากจะทำอะไรข้ามปีครับ
นอนครับ
มึงนอนอีกแล้วเหรอหมูเมื่อกี้พี่สัมภาษณ์ layer มาประมาณ40 คนน่ะแม่งตอบนอนทุกคนเลย
ไม่นอนก็ได้
อ่ะทำอย่างอื่น
เล่นเกมอ่ะ
เกมไปสนามหลวงกับพี่ไหมพี่ใหม่ เล่นว่าว
นอนเยอะไปแล้วฮะครับผมจะไม่นอนครับ
ครับจะทำอะไรครับ
จะหลับครับ
ผมไม่รู้จะด่าว่าอะไรเลย
ถ่ายรูปคอสเพลย์นี่แหละง่ายดีเขาดาว
ชื่อนิวครับผม
ชื่อมามิค่ะคอสเป็นอาคาสกิค่ะ
อยากจะทำอะไรข้ามปีฮะ
สังสรรค์กับเพื่อนๆครับผม
กับเพื่อนๆข้ามปีเลยโอเค
อยากกินขนมปังถั่วแดงข้ามปีค่ะ
นี่มันชิลมากเลยนะเนี่ย
อยากให้คนไทยรักกัน
อุ้ยมันถ้ามันมีคนอย่างนี้ถ้าครึ่งโลกมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะแบบอยากให้คนไทยรักกัน
สมแล้วที่เป็นพระเอก
พระเอกจริงๆอะ
อยากให้ถนนตามทั่วไปนะฮะทั่วประเทศไทยเนี่ยมีต้นซากุระ
เกอร์กับฟิกเกอร์
มันแล้วแต่นะ
แจ็คพอตถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อเอาไป15 ล้าน16 ล้านแซนตี้อะตกมาจากปล่องไฟอะน่ารักมากจะทำยังไงกับเขา
แน่นอนครับล็อกตัวไว้ไม่ให้กลับครับ
นั่นไง
ซานตี้จะมาให้ของขวัญใช่ไหมครับแต่ไอ้ของขวัญนั้นอันนั้นเราไม่เอา
คืออยากจะจับตัวแล้วถามว่าประตูมีทำไมไม่เคาะกูจุดไฟอยู่มึงไม่ลองจุดแบบเอ้ยจ้า
ก็ต้องถามก่อนเป็นอะไรมากไหมครับ ถ้าตกมาเจ็บเราก็ต้องรักษาเขาก่อน
เขาดาวปีนี้จะทำอะไรข้ามปีกัน
ครับนั่งอยู่บ้านครับง่ายๆเลยครับไม่เป็นไรครับนั่งเล่นเกมอยู่บ้านสบายใจดีครับ
ซุกอยู่บนที่นอนนอนอ่านวายอ่านวาย
ไม่พอครัวแล้วจะคุยอยู่นี้เราต้องมี feeling ในการหลบตลอดอะ
แนะนำตัวหน่อยครับว่าเป็นใคร
ผมโดมี่ครับ หรือว่าถ้าเป็นใน YouTube ก็โดมี่เกมมิ่งทีวีครับ
สวัสดีค่ะ Love Love Is ค่ะ วันนี้เขาเป็นอายะใน Parasite Eve 3ค่ะ
ผมก็ cos เป็นเกลซาโตคลิปครับจากแบ็คบัลเลอร์ครับ
ปีใหม่อยากจะทำอะไรข้ามปีครับ
ผมเป็นเกมเมอร์อยู่แล้วเป็น caster แล้วก็ต้องเล่นเกมข้ามปีอยู่
เล่นเกมข้ามปีโอเค
ลองวาดรูปข้ามปีสักครั้งหนึ่งนะคะ
วาดรูปข้ามปี
ใช่แล้ว
โอเค มีซานต้าหล่นลงมาขุนนี่อย่างแน่นเลยซิกแพคขึ้นรอหล่นมาตุ้มหาทางกลับบ้านไม่ได้ทำไงครับ
สิคะ
เธออย่ารออะไร
เก็บไว้ทำไมล่ะคะรอ
อันนี้คือลุยเลย
แน่นอนสิครับจับสิครับ
ไอ้นี่คือทั้งคู่เลย ถ้าเป็นผมผมก็ห้ามไม่ทันแล้วแหละ ปีหน้าเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ไหมแล้วยังไงบ้างครับ
อยากเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี นิสัยใจคอเนี่ยก็ควรจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็เปิดใจให้กว้างกว่านี้ครับ
ก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกันค่ะ
เป็นยังไงฮะ
อยาก up CC ค่ะ
เป็นรถมอเตอร์ไซค์เหรอครับ มา up CC กันในรายการเนี่ย
ค่ะ
โอเคครับ cut ครับ โอเคครับสำหรับรายการ OseikaiCosplay ใน EP ที่ 15 นี้นะครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ตลอดปีนี้ช่วยกันเหลือกันมาตลอดนะครับผมทุกคนที่เป็นทีมงานและคนที่ไม่รู้จักที่ยืนอยู่ข้างหลังผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็ขอจบสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ Happy New Year ทุกคนนะครับ บ๊ายบายเย้ rate ขึ้นอีกแล้วเนี่ย เอาอีกแล้ว ตอนแรกก็ 11 ปีอยู่ดีๆ ตอนนี้จะ 20 บวกแล้วเนี่ย